Burnice ตัวละคร Anomaly นอกสนาม แปะไฟรัวๆ แล้วยังต่อไปโกลาหลได้ Disorder รัวๆ ขนาดนี้ damage เนี่ยเป็นหลายๆ แสนต่อกันแบบนี้ น่ามีติด ID สุดๆ เลยครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายตั้งแต่การปั้นตัวละคร การเล่น เรียกว่าจับมือเล่นเลยครับ ตัวละครนี้เล่นไม่ยาก สรุปข้อดีข้อควรระวัง มาจัดเข้าทีมกัน อธิบาย Mindscape และปิดท้ายด้วยคำถามพบบ่อยครับว่าตัวละครนี้ควรเปิดหรือไม่เปิด ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Zenless Zone Zero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาถึงคิวการรีวิวตัวละครอย่าง Burnice นะครับผม อีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่ามีประโยชน์กับ ID มากๆ ใครที่เล็งสายตัวละคร Anomaly เอาไว้ก็เรียกว่าตัวละครนี้ขาดไม่ได้เลยครับ สามารถต่อ combo โกลาหลได้สนุกมากง่ายมากๆ gameplay เบื้องต้นเนี่ยก็เพียงแค่กดโจมตีปกติค้างปั่นไปรอบๆตัว แล้วก็กดสกิล E ค้างนะครับเป็นการยิงไฟข้างหน้า สังเกตว่าเป็นการยิงไฟแบบ 2 อันด้วยซ้ายขวาแบบนี้เขาเรียกว่า double shot นะครับ เรียกน้ำจิ้มกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูการรีวิวกันเลยครับ
A drink? Some snacks? Oh, a little flames! Mocktails exercise. The snacks are real nice. Soda sound makes dry. I'm lit, you can't deny. Wherever you want, wherever you need. So could you never, ever want to leave. Anything that you desire, set it on fire. Huh?
เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับสำหรับ status พื้นฐานของ Burnice ตัวละครนี้เป็น Anomaly ไฟนะครับ จากบ้าน Son of Caridon status ของ Burnice ที่เพื่อนๆจะเห็นกันในคลิปนี้นะครับ จะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 2,922 ควบคุม Anomaly 153 ชำนาญ Anomaly 398 แล้วก็มีฟื้นฟู 1.56 ครับ status ที่สำคัญของเขาเนี่ยก็จะเป็น 4 status นี้นะครับ ถัดมาครับมาดูฝั่งของอาวุธกันบ้าง ผมจะใส่เป็นประจำตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของการบวก Attack ฟื้นฟูพลังงานมาช่วยสร้าง damage ต่างๆ มีชำนาญให้ด้วย ก็จะดีที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับประจำตัว แต่หากใครไม่มีนะครับ อาวุธอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่ากันเลย อื่นๆที่น่าใช้นะครับจะประกอบไปด้วย Fusion Compiler หรือว่าประจำตัวของ Grace ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอาวุธของฝั่ง Battle Pass นะครับเรียกว่าใช้ได้ดีเหมือนกันใครเปิด Battle Pass มาตัวละครนี้ก็เล่นได้แล้ว ตัวละคร M0 กับ Battle Pass เนี่ยก็น่าเล่นมากๆแล้วครับ ถัดมาก็จะเป็น Whipping Gemini แล้วก็ Rain Forest Gourmet ครับ ส่วนในฝั่งของแผ่น disc นะครับ เราจะใส่เป็น 4 แผ่น disc Chaos Jazz หรือเรียกว่าเซตประจำตัว Burnice ก็ได้นะครับ เซตนี้มี Anomaly แล้วก็มีพวกโบนัสต่างๆ ความแรงต่างๆ ครับ ส่วนเซต2นะครับ เราจะใส่เป็น Freedom Boost ตัวนี้ก็เป็นชำนาญเพิ่มเติมไปอีก โดยแผ่น disc นะครับ ชิ้นที่ 4 เนี่ย เราจะใส่เป็นชำนาญนะครับ ชิ้นที่ 5 นะครับ ใส่เป็นโบนัสไฟ หรือจะใส่เป็น pen ratio หรือว่าค่า Attack Percent ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะดีตามลำดับที่ผมพูดไปเลยนะครับ ส่วนชิ้นที่ 6 นะครับ เราจะใส่ได้ 2 แบบเนาะก็คือใครเนี่ยชอบเห็น damage ก้อนใหญ่ๆ ก็ไปใส่ Attack Percent ก็ได้ แต่ผมเนี่ยชอบติดไฟถี่ๆมากกว่า ก็เลยจะใส่เป็นควบคุม Anomaly ไปลงไปแทนนะครับ ถัดมาครับการอัพสกิลกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเพื่อนๆอัพสกิลติดตัวต่างๆให้ A B C D E F ก่อนนะครับ ตัวนี้มีเรื่องของการเสริมต่างๆ เต็มไปหมดเลย แล้วถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของฝั่งสกิลพิเศษนะครับ อันนี้จะได้ใช้บ่อยมากๆครับ และสุดท้ายก็จะมีเรื่องของการโจมตีปกติแต้มมานิดหน่อยก็ได้นะครับ ผมอัพสกิลไปประมาณนี้ครับ สำหรับ Cinema ที่เพื่อนๆจะเห็นกันในคลิปนี้นะครับ จะเป็น Cinema 0หรือว่า M0 ทั้งหมดนะครับ เรียกว่า M0 เนี่ยก็น่าสนใจมากๆแล้วครับ ดูเรื่องของการปั้นกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ ถัดมาเราจะเอา Burnice ลงสนามกันแล้วครับ มาอธิบายสกิลต่างๆกันดีกว่า ขอเริ่มกันที่การโจมตีปกติก่อนเลย อันนี้เนี่ยก็จะมีการโจมตีปกติผสม damage ไฟด้วย แต่ Burnice ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ การคลิกโจมตีปกติแบบนี้ แต่สิ่งที่ Burnice เนี่ยจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยมีหลอดใต้เลือดตรงนี้นะครับ ติดไฟแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถกดโจมตีปกติค้างได้นะ ตัวของ Burnice เองครับเขาจะปั่นเป็นไฟรอบๆตัวไปแบบนี้นะครับทำ damage ซึ่งตรงนี้ไอ้เจ้าใต้หลอดเลือดเนี่ยขอแปะเอาไว้ก่อนนะครับ มาอธิบายที่ตัวของสกิลพิเศษกันก่อนครับสำหรับสกิลพิเศษนะครับก็จะสามารถกดใช้ได้แบบกดค้างอีกแล้ว เรียกว่า Burnice เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสกิลของเขาจะเป็นการกดค้างนะ หากเรามีหลอดสกิลพิเศษนะครับเรากดค้างเข้าไปเนี่ย Burnice เนี่ยจะทำการเอาปืนไฟหนึ่งข้างออกมายิงแบบนี้ ซึ่งระหว่างยิงเนี่ยเราก็สามารถขยับตัวซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับซึ่งการยิงปืนไฟแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าหลอดค่าพลังพิเศษของเราเนี่ยจะค่อยๆ ลดลงไปนะครับในขณะที่ใต้รูปตัวของตัวละครนะครับหลอดด้านล่างเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับซึ่งเราจะเรียกเจ้าหลอดนี้ว่าหลอด heat นั่นเองครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยสะสมเจ้าหลอด heat ตรงนี้มาถึงครึ่งหลอดนะครับเขาก็จะติดไฟเกิดขึ้น การโจมตีปกติของเราเนี่ยก็สามารถกดโจมตีปกติแบบกดค้างได้ และเมื่อเกินครึ่งหลอดขึ้นมา ติดไฟแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยทำการโจมตีปกติแบบกดค้าง หรือว่าสกิลพิเศษ สกิลต่อเนื่องหรือว่าสกิล ulti ครับจะเกิดสถานะที่เรียกว่า after burn ครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าที่ศัตรูจะมีตัวของลูกไฟอยู่ครับเวลาเกิด after burn หรือว่ามีเจ้าลูกไฟตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับหากเราสลับตัวละครอย่าง Burnice ออกไปนอกสนาม แล้วเอาตัวละครอื่นนะครับมาตีจะเกิด damage ธาตุไฟของ Burnice เสริมเข้ามานะ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เป็นจุดเด่นที่สุดของตัวละคร Burnice เลย เก็บเจ้าหลอดใต้เลือด แล้วสลับตัวออกครับให้ตัวละครอื่นเนี่ยมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์แบบนี้ ก็จะเกิดเป็น damage ธาตุไฟ ซึ่งสามารถติดตัวของ Burning ได้ด้วย เวลาเล่นกับตัวของ Anomaly อื่นๆเนี่ยก็จะเกิดโกลาหลได้อย่างง่ายดายเลยครับ โดยทุกๆ ครั้งนะครับที่ตีแล้วเกิด damage ไฟ เจ้าหลอดนี้เนี่ยจะค่อยๆ ลดทีละ 8 หน่วย ซึ่งหลอดนี้เนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 100 หน่วยนะครับ การที่ติดไฟนอกสนามแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วครับสำหรับเกมตัวของ Zenless Zone Zero เรียกว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของตัวละคร Burnice เลยครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าผมเนี่ยเอาตัวละครอย่างเจนมาตีตีตีไปเรื่อยๆ ก็ได้ทั้งตัวของ Anomaly ไฟเผาไหม้ Anomaly กายภาพ จู่โจม แล้วก็มี Disorder สลับกันไปเรื่อยๆครับ เรียกว่า damage เนี่ยแทบจะเบิ้ลไปเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นตัวของพรสวรรค์ติดตัวของ Burnice ครับ ถัดมาครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นตัวของสกิลพิเศษที่เราเนี่ยยิงไฟแบบข้างเดียวกันไปนะครับผม อันเนี้ยเพื่อนๆอย่าทำนะครับ อย่าอยู่ดีๆเข้าสนามมาแล้วกด E ค้างเข้าไปแบบนั้น สิ่งที่เราควรทำจริงๆครับ คือการยิงแบบ Double Shot ครับ ซึ่งเป็นการยิงปืนไฟ 2 ข้างนั่นเอง โดยวิธีการใช้เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบหลักๆครับ คือหากเพื่อนๆเข้าสนามมาปุ๊บตัว Burnice เองเขาจะมีหลอดใต้เลือดมาอยู่แล้ว ให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มจากการกดโจมตีปกติแบบกดค้างนะครับผม Burnice จะทำการปั่นปั่นปั่นไปรอบๆตัวแบบนี้ หลังจากนั้นครับให้เรากดตัว E ค้างเหมือนกันครับ ตรงนี้เราจะได้สถานะ Double Shot ครับ การ Double Shot เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากการโจมตีปกติค้างแบบนี้ เขาจะยิงไฟ 2 มือครับ เจ้าหลอด heat ต่างๆ ก็จะขึ้นเร็วขึ้นด้วย ได้ damage เพิ่มเติมจาก Burnice เนี่ยก็เพิ่มเติมขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นดอกจันเอาไว้เลยว่าเป็น gameplay ที่สำคัญ นอกจากนี้ครับการ Double Shot เนี่ยยังเกิดในตัวของ support จู่โจมได้ด้วย โดยการ support จู่โจมของเขาหลังจากที่สลับ Burnice เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดโจมตีปกติไปนะครับ Burnice เนี่ยจะทำการปั่นปั่นปั่นไฟแบบนี้ หลังจากนั้นพอกระโดดตัวออกมาปุ๊บ เพื่อนๆก็กด E ค้างได้เลยครับ ในสถานะนี้เพื่อนๆก็จะได้การ double shot เหมือนกัน ติดไฟเร็วแล้วก็จะโหลดเจ้าหลอดด้านล่างเนี่ยพยายามให้เต็มหลอดเสมอ พอหลอดของเราเนี่ยเต็มปุ๊บ เราก็สลับตัวของ Burnice ออกไปเล่นตัวละครอื่น ติด Anomaly ไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ แบบนั้นครับ ถัดมาครับเรามาดูสกิลต่อเนื่องกันบ้างครับ เวลา monster ติด stun นะครับ แล้วเราเนี่ยสลับเป็น Burnice เข้ามา Burnice เนี่ยจะทำการปั่นปั่นปั่นไฟไปรอบๆตัวแบบนี้ เวลาเราสกิลต่อเนื่องนะครับ เราจะพยายามให้ตัวของ Burnice เนี่ยปิดตัวละครสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเขาจะปั่นไฟเสร็จปุ๊บ เขาจะสามารถต่อ combo มา double shot ได้นะครับ พอสลับ Burnice เข้ามาปุ๊บ เราก็ทำการยิงไฟจีถัดไปแบบนี้กดสกิล E ค้างนั่นเอง ก็จะได้ double shot เข้าไปแบบนี้ครับ หลอดด้านล่างเลือดของเราเนี่ยก็จะโหลดขึ้นไปโหลดขึ้นไปเรื่อยๆ หรือว่าหลอด heat เนี่ยก็จะเต็มหลอดอยู่ตลอดเวลาก่อนที่จะสลับ Burnice ออกทุกๆ ครั้งนะครับ ส่วนสกิล ulti ของเขาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกครับ ก็เอามากดเท่ๆแบบนี้ได้ครับ และสุดท้ายครับ มาดูความสามารถเพิ่มเติมหรือว่าการจัดทีมของ Burnice ครับ ตัวละครนี้เรียกว่าเป็นตัวละคร damage นอกสนามที่สามารถเอาไปใส่ในทีมธาตุผิดปกติหรือว่า Anomaly เนี่ยได้ทุกตัวในเกมเลยครับ เรียกว่าสายโกลาหลได้เลย ซึ่งถ้าใส่ทีมกับธาตุผิดปกติ หรือว่าตัวละครที่มาจาก Son of Calydon เหมือนกันเนี่ยเขาเนี่ยจะมีค่าสะสมไฟ Anomaly ที่เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ยังติดตัวของไม่เกียมนานเพิ่มอีก 3 วินาทีด้วย จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับสกิลทั้งหมดเนี่ยที่ผมอธิบายไปข้างหน้า หากใครฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ให้มาฟังสรุปตรงนี้ได้เลยครับ ผมจะสรุปเป็นการเล่นของตัวละคร Burnice แบบสั้นๆ ให้ทุกคนฟัง โดยวิธีการเล่นของเขาครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเข้าสนามแบบไม่มี support อะไรเลยนะครับ เราเปิดสนามด้วยการกดโจมตีปกติค้างนะครับผม Burnice เนี่ยจะทำการปั่นไฟไปแบบนี้ครับ จากนั้นครับให้เรากด E ค้างได้เลยครับ พอเขาปั่นไฟเสร็จปุ๊บกระเด็นตัวออกมา E ค้างไปปุ๊บ Burnice เนี่ยจะทำการยิง double shot ไปด้านหน้าครับ โจมตีปกติค้างแล้วก็ E ค้าง นี่คือ gameplay ของ Burnice เลยครับ หลักๆเนี่ยเราจะเล่นเพียงเท่านี้เลยครับ สลับ Burnice มาโจมตีปกติค้าง E ค้าง ผมจะสะกดจิตเพื่อนๆด้วย 2 คำนี้ไปเรื่อยๆ โจมตีปกติค้าง E ค้างนะครับ double shot double shot กันไป แต่การเล่นอื่นๆเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ หากเราเนี่ยทำการเอา Burnice มา support จู่โจม สลับมาจากตัวละครอื่นนะครับ ปั่นไฟเสร็จปุ๊บ กระเด็นตัวออกมา ก็กด E ค้างได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็น double shot เหมือนกันครับ โดยเวลาเราเนี่ยกด E ค้างไปเรียบร้อยแล้ว หลอด heat ของเราเนี่ยเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สลับ Burnice ออกไปเป็นตัวละครตัวถัดไปได้เลย เราก็เอาตัวละครตัวถัดไปครับ ยกตัวอย่างผมเอาเจนเนี่ยมาตีตีตีไปเรื่อยๆ เพราะเห็นว่าหลอด heat เนี่ยเริ่มต่ำแล้วนะครับ เราก็หาจังหวะดีๆครับที่จะสลับตัวละครมาเป็นตัวละครตัวอื่นๆ สลับกับเป็น Burnice โจมตีปกติค้าง E ค้าง หรือจะ support จู่โจมเข้ามาก็ได้ แล้วก็ E ค้างไปแบบนั้น เพื่อโหลดเจ้าหลอด heat นี้กลับมาครับ เสร็จแล้วก็สลับกลับไปเป็นตัวอื่น ใช้หลอด heat นี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากตัวละครอื่น gameplay ของเขาเนี่ยก็จะง่ายๆเท่านี้เลยครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็น gameplay ต่างๆของ Burnice ไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะสรุปมาเป็นข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังของตัวนี้ให้ฟังครับ อันดับแรกเลยตัวละคร Burnice เนี่ยดีมากๆในเรื่องของการทำ Anomaly ไฟ เผาไหม้ได้อย่างรุนแรงเลยครับ อย่างของผมเนี่ย M0W1 นะครับ damage เวลาเผาไหม้เนี่ยก็เป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับ Damage After Burn หรือว่าเวลาเราสลับตัวออกเนาะแล้วติดลูกไฟไว้ที่ศัตรูเนี่ย ก็มีความรุนแรงเหมือนกัน และตัวละครนี้เป็นตัวละคร Anomaly นอกสนามเพียงตัวเดียวของเกมณปัจจุบันครับ ซึ่งการทำความสามารถพิเศษแบบนี้ได้นะครับ จะทำให้ตัวของ Burnice เนี่ยควบตำแหน่งเรื่องของปฏิกิริยาไป 1 อันก็คือการ disorder หรือว่าโกลาหลนั่นเองครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยครับ เวลาผมเล่นเนี่ยจะมีการเกิดโกลาหลถี่มากๆ monster เนี่ยเรียกว่าเลือดไหลๆๆแบบรัวๆเลยครับ การเอาตัวของ Burnice ไปเก็บพวกมอนเลือดเยอะๆ หรือว่ามอนเดี่ยวพวกบอสต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเล่นได้ดีมากๆรูดเลือดบอสได้ดีมากๆครับ แถมตัวละครนี้เนี่ยยังเล่นง่ายด้วยนะครับ จัดทีมเนี่ยก็ได้กับทุกตัวที่เป็น Anomaly เลย ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับ สายนอกสนามที่อนาคตไกลแน่นอนครับสำหรับ Burnice ครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับก็ยังมีข้อควรระวังสำหรับตัวละครนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเก็บตัวของหลอด heat แล้วทำ double shot ทุกๆ ครั้งนะครับ เก็บหลอดใต้เลือดดีๆ อย่าลืมกด E ค้างแบบ double shot ด้วยจะได้หลอด heat เยอะๆ ถ้าพลาดไปแล้วก็เวลากลับไปเป็นโจมตีปกติแล้ว ไม่มีพลังงานอะไรเลย Burnice เนี่ยจะค่อนข้างขยับตัวลำบากครับข้อควรระวังที่ 2 ครับ คือ Burnice เนี่ย เวลาเรากดโจมตีปกติค้าง หรือว่ากดตัวของสกิลพิเศษค้างเนี่ย ต้องบอกเลยว่าท่าทางมันก็เยอะพอสมควรครับ จังหวะนี้ถ้าเวลาเราไปลงตัวของบอสที่ตีแรงมากๆนะครับ ก็ระวังตายดีๆนะ iframe ค่อนข้างน้อยมากๆครับ อาจจะต้องมีตัวละครโล่อย่างซีซ่าแบบนี้มาเสริมได้ครับข้อควรระวังที่ 3 นะครับ ตัวละคร Burnice เองจะไม่ค่อยเก่งมากนักกับ monster ที่เป็นกลุ่มนะครับ เพราะว่ากว่าจะเผาไหม้กว่าเลือดตัวของศัตรูเนี่ยจะค่อยๆเด้งเด้งเด้งจนตายเนี่ย ก็จะต้องใช้เวลานิดนึง ซึ่งไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับการสลับ Burnice มาเผาไหม้ศัตรู เราอาจจะใช้ตัวละครอย่างเจนเนี่ยตีไปเลยได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาตีไม่ได้แต่ว่ามันเสียเวลานั่นเองครับรอไปใช้กับบอสกับอะไรแบบนี้ได้เลยครับสำหรับ Burnice กว่ามอนจะตายกว่าเราจะย้ายกลุ่มมอนเนี่ยมันก็ต้องมาติดไฟอยู่เรื่อยๆครับ เห็นข้อมูล Burnice กันไปครบถ้วนแล้ว ถัดมาเรามาที่หัวข้อที่ 4 ครับกับทีมของตัวละคร Burnice กันครับ ขอเริ่มต้นด้วยทีมที่ผมชอบที่สุด แล้วก็เรียกว่าทีมที่แข็งแกร่งที่สุดณปัจจุบันเลยครับ ทีมนี้แข็งแกร่งจริงๆครับ เราจะจัดทีมเป็นเจน ซีซ่า แล้วก็ Burnice ครับ โดยน้องแบมบูเนี่ยเราจะใส่เป็นเจ้าน้องแบมบูหมูแดงนะครับโดยเราเนี่ยเวลาเข้าสนามครับ เราก็จะเปิดด้วยซีซ่าเนาะมาเล็งศัตรูดีๆครับทำการ Perfect Block ไปให้เรียบร้อยนะครับ เราทำการสร้างโล่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับ พยายามที่จะ support จู่โจมของ Burnice ให้สำเร็จนะครับ หรือจะสลับ Burnice เลยก็ได้นะครับ ถ้า support จู่โจมหรือว่าสลับมาเป็น Burnice เรียบร้อยแล้ว ปั่นไฟไปรอบๆตัวแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็กด E ค้างเพื่อจีแบบ double shot ลงไป และเราก็จะสลับไปเป็นตัวละครอย่างเจนถัดปาครับ ซึ่งศัตรูเนี่ยก็จะติดตัวของไฟเรียบร้อยแล้ว หรือว่าติดสถานะ after burn เรียบร้อยแล้วครับ จังหวะนี้แหละครับ ตัวของเจนที่ติดตัวของ Anomaly ได้ถี่มากๆ แล้วก็ damage ค่อนข้างถี่ด้วย ก็จะเขี่ยตัวของ damage ของไฟเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ จะทำให้เกิด Burning สลับกับจู่โจม และมันก็จะเกิดโกลาหลเรื่อยๆครับ จะสังเกตว่านี่คือบอส 2 ตัวจาก Dispute Node ใน Shiyu Defense ชั้น 8 นะครับ เรียกว่าอันนี้ก็เป็นปัญหา มากๆสำหรับหลายๆคนเนาะ2ตัวนี้ตีถี่มากๆ damage รุนแรงมากๆครับอยากให้เพื่อนๆลองสังเกตครับหากเราเนี่ยเข้า combo แบบถูกต้องแบบนี้เอาเจนตีแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผม damage เนี่ยเด้งแบบรัวๆรัวๆเป็นหลายๆแสนต่อๆกันแบบนี้ครับถี่มากๆจริงๆครับกับ combo เพียงแค่ combo ชุดเดียวเดี๋ยว Disorder เดี๋ยว Disorder แบบนี้ครับแป๊บเดียวบอสก็จะตายแล้วครับผมเนี่ยขอให้ทีมนี้เป็นทีม meta ที่สุดณปัจจุบันเลยครับซึ่งการจัดทีมของ Burnice ครับก็จะค่อนข้างที่จะอิงไปกับตัวละคร Anomaly นะผมเชียร์2 Anomaly มากๆเลย Burnice เป็นนอกสนาม Anomaly เราหาตัวละครในสนาม Anomaly เนี่ยมาเล่นอีกสัก1ตัวครับตัวละครในอนาคตนะครับเราก็สามารถเอา Burnice ไปใส่ควบคู่ได้ยกตัวอย่างอย่างยานางิแบบนี้เป็นต้น หรือจะมาเล่นทีมกับปัจจุบันสักหน่อยนะครับมาลองดูทีมอื่นๆกันบ้างผมขอยกตัวอย่างทีมเกสลีนะแล้วก็ Burnice ครับส่วนน้องแบงบูเนี่ยจะเป็นแบงบูไฟฟ้านะครับเราก็จะเปิดสนามด้วยตัวของ Burnice เหมือนเดิมครับพยายามที่จะเผาไหม้ศัตรูหลังจากนั้นเราก็สลับไปเป็นเกรสครับเพื่อมาโยนตัวของสกิลไฟฟ้าไปเรื่อยๆให้เกิดช็อคสลับตัวของ Burning ก็จะมี Disorder เกิดขึ้นมาเป็น damage เพิ่มเข้าไปแบบนี้ครับ หรือจะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับสำหรับสายฟรีกันบ้างสำหรับไพเพอร์ลูซี่แล้วก็ Burnice แบบนี้ไพเพอร์ซึ่งเป็นสายโกลาหลเหมือนกันก็พอหยิบมาเล่นได้เหมือนกันแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับส่วนแบงบูเนี่ยก็เป็นแบงบูหมูแดงนะครับเราก็จะเปิดด้วยตัวละครอย่าง Burnice เหมือนเดิมนะครับเผาไหม้ให้เรียบร้อยสลับไพเพอร์มาปั่นปั่นปั่นไปแบบนี้ส่วนลูซี่เนี่ยก็เอามา buff เสริมให้ไปเรื่อยๆครับและนั่นก็เป็น3ทีมแนะนำในช่วงนี้สำหรับตัวละครอย่าง Burnice ครับ จนถึงตอนนี้นะครับตลอดคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆเห็น Burnice ในเวอร์ชั่นแค่ M0 เท่านั้นก็เรียกว่าอลังการแล้วดีมากๆแล้วแต่เขายังเก่งได้อีกครับจากตัวของ Mindscape ของเขานั่นเองมาต่อกันที่หัวข้อที่5ครับผมขอเริ่มกันที่ Mindscape ที่1นะครับขีดจำกัดสูงสุดของ Heat จะเพิ่มจาก100ไปเป็น140นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้การเกิด Afterburn หรือว่าการเผาไหม้นอกสนามของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นานขึ้นครับและความแรงของ Afterburn เนี่ยก็ยังแรงขึ้นอีกด้วยครับตามค่าพลังโจมตีของ Burnice ยังไม่หมดครับ Afterburn ในแต่ละครั้งจะมีค่าสะสม Anomaly เพิ่มขึ้นอีก 25% ผมว่าตัวของ M1 เนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ามากๆครับใครที่ค่อนข้างแบบอวยตัวละครอย่าง Burnice ครับ M1 ดีมากๆจริงๆส่วน M2 ของเขานะครับหลังจากเกิด Afterburn เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมี buff ที่ซ้อนทับได้ 5 ชั้นครับที่จะมาเพิ่มตัวของ Pen Ratio ตัวนี้เนี่ยมี Pen Ratio เสริมให้ 20% เลยทีเดียวครับ M3 ครับเพิ่มเลเวลสกิลต่างๆ M4 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจีไฟยิงไฟไปด้านหน้าแบบนี้ หรือการโจมตี support เข้าสนามปั่นๆเข้ามาก็ตาม จะได้รับ crit rate เพิ่มเติม 30% ครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราจีไฟแบบ double shot จะได้ระยะเวลาต่อเนื่องเพิ่มอีก 1 วินาทีครับ M5 ครับ เพิ่มเลเวลสกิล และก็ M6 สุดท้ายครับ จากการ double shot ถูกศัตรูนะครับผม แล้วติดลูกไฟที่ศัตรูที่เราเรียกว่า after burn นั่นน่ะ มันจะสร้าง damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้นอีก1 damage นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆ 0.5 วินาที อันนี้ดีมากๆครับ จะทำให้ตัวของ Burnice นอกสนาม ติดไฟได้ถี่ขึ้นเป็น2 damage แบบนั้น แถมเจ้าไหม้เกรียมจากการ after burn ในการจี่แบบ double shot เนี่ย สถานะเวลาไหม้เกรียมครับจะลดต้านทานศัตรูไฟลงไป 25%ยังไม่พอครับ การไหม้เกรียมเนี่ยยังมี damage เสริมอีก 1 ครั้งเป็น damage ก้อนใหญ่ๆครับ 1,800% ของค่าเดิม เรียกว่า M6 เนี่ย damage บ้าคลั่งไปหมดเลยครับ แล้วตัวละครนี้ได้ใช้ยาวๆด้วย ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ค่อนข้างคุ้ม ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบมีตังค์เยอะๆ M6 เนี่ยก็ คุ้มค่าจริงๆครับ ได้ใช้ยาวๆแน่นอนสำหรับตัวละครอย่าง Burnice ครับ อันนั้นแน่เพื่อนๆจะไปเปิดตัวละครนี้เพิ่มกันหรือเปล่า ถ้าใครจะไปกำลังเล็งตัวละคร Burnice กันอยู่นะครับ ผมฝากร้านเติมเกม 1 ล้านครับกับ Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ไม่ต้องมาให้ ID Password ให้วุ่นวายเลยครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ สนับสนุนซื่อๆอย่าลืมเติมกับ Richman Shop นะครับ เรามาต่อกันที่หัวข้อที่ 6 นะครับผมสำหรับคำถามพบบ่อยครับคำถามแรกเลยครับกับคำถามที่ว่าตัวละครนี้เปิดคุ้มไหมใช้ได้ยาวๆหรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างเชียร์สำหรับตัวละครอย่าง Burnice ครับหากเพื่อนๆเนี่ยมีแผนว่าจะเล่นทีม Anomaly ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใดๆก็ตามนะครับ damage หลักเป็น Anomaly กลุ่ม damage รอง Anomaly เนี่ยนานๆทีจะมาทีแน่นอนครับซึ่ง Burnice เป็นหนึ่งในนั้นการทำ damage นอกสนามเนี่ยไม่น่าจะได้หาง่ายๆเลยครับค่อนข้างเชียร์มีติด ID เอาไว้ครับเล่นง่ายด้วยติดไฟเรื่อยๆดีด้วยสาย Anomaly เนี่ยเกิดได้เพราะตัวละครนี้เลยครับ มันเลยนำมาสู่คำถามถัดมาครับ แล้วถ้าเปิดตัวของ Burnice เนี่ยเรียกว่าต้องเปิดขนาดไหนล่ะถึงจะคุ้ม ส่วนตัวผมนะ ใครเป็นสายเติมไม่เยอะ M0 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วครับ เพื่อนๆอาจจะใส่ M0 กับอาวุธ Battle Pass หรืออาวุธของ Grace แบบนั้นไปก่อนได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเลย ไม่ต้องมี W1 หรือว่า W Engine ประจำตัวของเขาก็ได้ โดยเฉพาะใครที่เล่นเจนอยู่ Burnice เนี่ยอยากให้ลองจริงๆครับ ดีมากๆ ส่วนคนที่จะไม่เปิดนะครับก็อาจจะเป็นคนที่เราเนี่ยไม่ชอบสาย Anomaly เล็งว่าเฮ้ยปกติเราชอบสายโจมตีรุนแรงมากกว่า อย่างตัวละครอย่างเอลเลน ZhuYuan แบบเนี้ยก็สามารถข้ามตัวละครอย่าง Burnice ไปได้ครับ และก็หัวข้อที่ 7 สุดท้ายครับ มาสรุปเป็น tier list ให้กับตัวละคร Burnice กัน แน่นอนครับ พูดมาขนาดนี้ตัวละคร Burnice ก็ติดไปใน tier SS ในตำแหน่ง damage รองครับ เรียกว่าถ้าเป็นกลุ่มของ damage รองเนี่ย Burnice เอาไปขึ้นแท่นไปเลยครับ ที่ 1 ของเกมณปัจจุบันเลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของการรีวิว Burnice ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อนๆล่ะครับ มีใครเปิด Burnice มาแล้ว เล่นสนุกไม่สนุกยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ 150,451 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Burnice ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
That's my desire. You know I'm the real what's left to say. 3, 2, 1, fire! Burn it, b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 urn it, go, go! Burn it, burn it, burn it, burn it, all a little flames. Burn it, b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 urn it, go, go! Burn it, burn it, burn it, burn it, watch it burn!
Next time, let's go fish blasting together.